สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับส่งถึงที่เลยนะครับตอนนี้ลูกค้าอยู่อำเภอศรีบุญเรืองนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ กันนี้ก็ส่งถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ จะเอาไปใส่กับรถจากแรงเนาะครับตัวนี้
เจ็ดสิบห้า
รถเจ็ดสิบห้าแรงนะครับอันนี้กับลูกค้าจะได้บรรทุกหลายๆเลยนะครับ ก็ประมาณยี่ยี่สิบตันบวกๆนะครับตัวนี้ ก็เป็นสเปคคันซีนะครับคันซีเหล็กน้ำสิบนิ้วนะครับ กว้างอยู่สองเมตรห้าสิบนะครับ ยาวหกเมตรสูงอยู่เมตรห้าสิบนะครับตัวนี้ ก็พอดีเลยนะครับปกติลูกค้าว่าจะสร้างเป็นตัวไม้นะครับ ก็ได้ตัวนี้ของมานะครับผมก็มองว่าโอ้มันก็ซ้ำตัวไม้แล้วเนี่ย เอส ซี เข้าไปแล้วนะครับเพราะว่าโครงสร้างยังแข็งแรงอยู่นะครับ นี่ก็รับบรรทุกได้หลายๆเลยนะครับ ตัวนี้พิเศษขึ้นมานะครับผมก็ได้อ่า เดินระบบไฟให้พร้อมนะครับระบบไฟท้ายกับ กันฝุ่นนะครับใส่ให้ลูกค้าพร้อมนะครับแถมไปเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับเอาไปใส่ยามกลางค่ำกลางคืนกะ ได้มีความปลอดภัยนะครับตัวนี้ ยางจะเป็นยาง ขอบยี่สิบนะครับยางพันนะครับตัวนี้ จะเป็นสิบล้อตามที่ลูกค้าอยากได้เลยนะครับ กับพอดีเลยนะครับตัวนี้
มันฝนตกมามันขี่มาบ่ได้เด้ทางนี้
นี่นะครับ
จอดกันแหน่อยู่จังว่ารถหยังก็บ่
สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับกะ มีตัวใดที่อยากได้นะครับก็สามารถแวะมาเบิ่งสินค้าได้ที่ร้านนะครับร้านซับโบโลนะครับตั้งอยู่ที่บ้านหนองแวงนะครับตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับเบอร์โทรติดต่อศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ หก สาม หก สี่ ห้าครับอีกเบอร์กับศูนย์ แปด แปด สาม ห้า แปด หก สอง สอง แปดนะครับร้านซับโบโลยินดีให้บริการครับ นี่โอเค เดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์ก่อนเจ้าของอ่ะผมขอสัมภาษณ์นะ ขอ <laughs> สัมภาษณ์จังไหมเนี่ย เออขออนุญาตสัมภาษณ์ก่อนไปเลยมั้ยคลิปสัมภาษณ์เจ้า <laughs> เอาไปยังไงแน่เนาะครับมันถือใจป่ะเนาะปีมาถ่ายดูเขาหน่อยจัง เขาถามก็ก็รอกันน่ะ
ถูกใจอยู่จ้า
ถือใจอยู่เนาะเออ
ถูกใจถูกใจมากๆเลย
อ่าเดี๋ยวจะให้เขาเนี่ยเออพอดีเลยเนาะ นี่แหละตัวเทนเลอร์เห็นว่าอยากได้เป็นของไหมพอดีเลยตัวนี้มากับซ้ำของไหมแล้ววะเนี่ย
จ้า
เนาะเออพอดีเลย จะได้เป็นตัวบรรทุกอ่ายี่สิบตันป่ะครับ
จ้า
อืมนี่ละตัวนี้ละผมก็มองว่าโอ้เห็นเพื่อนโทรมาเมื่อวานเมื่อก่อนอ่ะโอ้พอดีเลยตัวสำหรับเออก็เลยนั่นว่า เออตัวนี้ลูกค้าได้มัดจำมันยังบ่ครับตัวนี้
มัดจำไว้อยู่จ้า
มัดจำไว้อยู่เนาะมัดจำไว้เท่าไหร่บ่เนี่ย
ห้าพัน
ห้าพันเนาะได้ของแท้อยู่เนาะ
ได้ของแท้
<laughs> เออเพราะว่าลูกค้าลูกค้าบางคนเพิ่นก็โอ้เพิ่นก็บ่มั่นใจจังซั่นนะ
จ้า
ก็เลยลองอันทายเบิ่งจักหน่อยจังซี่ครับ กับบางก็คือถ้าบางบางบางเจ้าก็บ่ได้มัดจำ
จ้า
บางเจ้าก็มัดจำก็จำเป็นอย่างเช่นนั่นตัวเครื่องบุกอ้อยของผม
จ้า
บางตัวถ้ามีสินค้าแล้วจังซี่ผมก็สิบ่ได้ให้มัดจำ
จ้า
ก็ไปส่งเก็บเงินปลายทางให้เลย
จ้า
ตัวนี้ถ้าว่ามัดจำนั่นมันสิบ่หยัง
ต้องฟ้าวมัดจำไว้ยังวะ
ต้องเฝ้ามาจำเพราะว่าตัวนี้มันถือใจเขาแล้ว
จ้า
เนียนครับอ๋อโอเค
ถูกใจอันนี้แล้วนี่
เนียนผมก็ว่ามันก็ว่าบักถือใจตัวนี้แหละ
มั่นใจ
เนียนครับผมก็ว่าอันตัวเล็กตัวยังเนี่ยมันดีๆอยู่แค่พ่นสีกับเป็นกระงามแล้วเอาโอเคครับขอบคุณหลายนะครับขอบคุณครับครับ
จ้า จ้าขอบคุณจ้า
โอเคครับโอเค